ขอฝากช่อง YouTube ไว้อีกหนึ่งช่องนะครับ ช่องมันตาพาเพลินนะครับพี่
ไปดีกว่า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง แล้วกด unfollow ไปเลยนะครับพี่ล้อเล่นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ในอ้อมอกและอ้อมใจนะครับ เราจะมีคลิปมาอัปเดตกันทุกวันนะครับ และก็ทุกอาทิตย์นะครับ
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำเด็กๆค่ะ ฮัลโหล หนูมันตามมาไหนคะเนี่ย หาป้ายร้านเจ๊แขกแหกปากค่ะ ร้านขนมครก
นี่ไงแหกปาก
ที่นครปฐมค่ะ
นี่คือแหกปากของหนูมาตา
บรรยากาศการรอเจ๊แขกแหกปากนะคะ เจ๊แขกเริ่มขายห้าโมงเย็นนะคะ ตอนที่เรามาถึงเนี่ย ก็คือ สี่โมงเย็นนะคะ ดูคิวนะคะ นี่คือคิวนะคะ เก้าอี้ที่ว่านี่คือก็จะมีคนมาจองแล้วนะคะ เขียนชื่อแปะจองเอาไว้ค่ะ นี่คือคิวทั้งหมดที่รอนะคะ ย้ายมาที่ใหม่ค่ะ อยู่ใกล้ๆ Tops เดลี่ สี่โมงสี่สิบห้า เริ่มมาตั้งร้านแล้วค่ะ แต่เจ๊แขกยังไม่มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท้ายแถวอยู่ตรงไหนนะคะ
ครับเฉพาะสีแรกเท่านั้นนะครับคนที่ยืนเท่านั้นนะครับพี่
มาแล้วค่ะเจ๊แขก
อ่าพี่แค่ก็
เจ๊แขกเจ๊แขกมาแล้วค่ะ เริ่มแจกบัตรคิวแล้วค่ะ ได้คิวมาหรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
ใน บอกว่าคิวที่เท่าไหร่มั้งคะเนี่ยแปดสอง แปด
สิบแปดห้าสิบแปดสี่
แปด แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า ก็ใช้เวลารอประมาณสองชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม
มีแปดสองด้วยค่ะ
ค่ะ
แปดสองของมือของใครรู้ไหมคะ
ของใครคะ
เจไหมแปดสามคือของหนูมันตาค่ะ
อ๋อค่ะ
ไปเสยท่าไหนกูก็เสยไม่ถูก
เอฟซีตอนสายแล้ว
ก็แล้วแน่ บอกแล้วว่าลูกค้าคือพระเจ้า อ่าไม่ต้องทำงานกูบอกแล้วกูไม่ต้องทำงาน แล้วก็ไม่บอกว่าดุกดิกก็แล้วแน่ ไปต่อ หนูจะได้ทำงานจริงๆนะ กูถ้าผู้ชายกูหอม หอยแก คนแบบ หนูดูปากแม่นะตอเหล หนวดยาวอ่ะเสนอเน่ ไม่ได้หนวดหนูอันนี้เป็น signature ค่ะลูก คุณลูกค้าต้องใจเย็นๆนะครับคุณลูกค้าครับ รอแม่ค้าสักครู่นะครับหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับ พี่จะเรียกเจ๊พี่เรียกไอ้แขกก็ได้ครับโหเจ๊จริงลูกคนจริงๆนะเนี้ย อ่ะคำถามวันนี้เอาแบบกิ๊บก้อยก็เลยว่า แปลงอะไรเล็กที่สุด แปลงอะไรเล็กที่สุดครับ เฮ้ยไม่มีใครตอบได้เลยอ่ะงงมาก แปลงมะลิค่ะ แย่ เอาจริงเหรอพี่ อ่าสำหรับพี่มีอายุแล้วหนูขอถามคำถามแรงๆได้ไหมครับ แสบตาเมื่อเจอแดดแสบแตกเมื่อเจออะไรคะ พี่ค่ะพี่เกลือโรยค่ะ ลูกค้าใจเย็นนะครับถ้าไม่อร่อยกลับมาข่มขืนแล้วได้เลยครับที่ทำไม่ได้นะครับแล้วแต่ความสะใจนะครับ กระจกวิเศษเราจงบอกพระเถิดใครงามเลิศในปัตตภีแพงแตก มีใครท้องไหมครับพี่คนท้องลูก ขอให้คนท้องครับสารเน่อยากคลอดก่อนเอง คนท้องลูกร้องคนพิการจะได้ก่อนนะครับหลังหมดสีชมพูนะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ รอไม่ได้นะครับพี่เรามีหนึ่งวิธีนะครับกลับบ้านนะครับ เราเกรงใจจริงๆนะพี่มันนานจริงๆครับเราไม่ได้ตอแหลสักนิดเลยนะครับถ้าเราพูดโกหกขอให้บ้านเราไฟไหม้เลยครับพี่ พี่จะได้รู้นะครับว่าการรออย่างทรมานเป็นยังไงนะครับพี่
มาคอยตั้งแต่เก้าโมงเช้านะ
อุ๊ยตอแหลมากจริงไหมคะ
จริง
ขอบคุณมากพี่ได้สีอะไร
ไม่ได้เลยสักสี่หนึ่งนะ
เนี่ยสารเน่แล้วบอกเก้าโมงคนก็รอได้สีชมพูค่ะ สภาพนี้ไม่น่าสีเหี่ยวนะคะน่าจะสีทับเห่านะคะ เฮ้ยจริงนะแกเราจะเล่าให้แกฟังอะนะเฮ้ยพี่วันนี้มีไส้อะไรบ้างอะอ๋อข้าวโพดฟักทองมันม่วงเผือกแล้วก็มะพร้าวอืมหนูขอเอาไม่ใส่อะไรเลยเขายอกนี้ผ้ากูทำไม ใจเย็นๆนะครับหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับสำหรับวันนี้ฉันสอนสวรรค์ขยันซอย
ไม่ค่ะจำนวนคนรอ
หนูขอบเจ๊แขกมาก
อืม
แต่งหน้าตลกมากเลยค่ะ
<laughs>
ตา โอ้โห
ชอบพี่เขาสวยค่ะ ไป
ตาก็สวยอยู่นะคะ แต่ต้องแต่งแต่ว่าทำไมเขาต้องแต่งเยอะขนาดนั้นหรอคะแม่
หา
ทำไมเขาต้องแต่งเยอะขนาดนั้นหรอคะแม่
ก็ให้ลูกค้าที่มาซื้อขนมครกได้ดูไงคะจะได้ไม่เบื่อเวลารอนานๆ
แล้วทำไมเขาต้อง พูดคะแต่เสียงดังๆนะ
ค่ะ เขาก็ entertain ลูกค้าค่ะให้ลูกค้ามีความสุข
แล้วก็ตลกไป หนูต
ใช่ค่ะ
หนู
ใช่ค่ะ
ตลก หนูตลกหนูตลก
ไปเราไปดูว่าถึงคิวเราหรือยังค่ะ
ไปค่ะ
Okay.
ค่ะ
โอ้โหโห
Come on.
นี่ค่ะจำนวนคนรอค่ะ รอเยอะมาก
ตอนแรกอะผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นตุ๊ดหรอกครับพี่คราวนี้เมื่อตอนประมาณป .สี่ เล่นพ่อแม่ลูกกับเพื่อนได้เป็นแม่พี่มันจะเป็นพ่ออีกเลย จริงพี่แต่แม่หนูก็บอกว่าหนูออกแล้วแต่เด็กแล้วเพราะว่าคนอื่นออกเขาร้องแบบโอ้ว้าโอ้ว้าโอ้ว้าพอหนูคลอดออกมาหนูร้องมาแบบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยออกมาเลยค่ะ ยิ่งเดือนธันวานะครับผมจะบอกเลยแน่นมากว่างแน่นมากค่ะยังรับงานอยู่นะคะ จริงๆครับพี่ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชร้อยวันทำบุญบ้านโกนผมไฟแซยิดเราก็ไปนะครับพี่ขอให้จ้างพอนะครับตอนนี้นะครับราราคาจ้างนะครับเต็มวงอยู่ที่แสนห้านะครับร้องได้ทุกเพลงนะครับพี่ บอกแล้วเป็นตุ๊ดเหนื่อยใครบอกว่าสบาย พี่คนท้องใช่ไหมครับเบอร์ที่สามใช่ปะ
เบอร์สองกับสี่
สองหรือสามครับเนี่ยครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับพี่ดูนาฬิกาผมพี่
ทุ่มสี่สิบเอ็ดเอ้ยหกโมงสี่สิบเอ็ด
ฮะ อ๋อเราขายตอนหกโมงห้าสิบเก้าคิวแรกนะครับพี่ใจเย็นนะ
มารอแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่
มาถึงแล้ว
มีใครมาจากสุราษฎร์ไหมครับเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะสุราษฎร์ธานี ตอนแรกไม่เนียนต้องไปเรียนมาใหม่นะพี่นะ ถ้าเราเจอคนมีคู่ชีวิตแล้วเราสมควรถอยห่างนะครับไม่ได้ทางถอยนะครับ จริงเนี่ยคืออาชีพหลักของหนูค่ะคือขายขนมครกนะครับอาชีพเสริมก็คือรับด่าเมียน้อยก็ร้องไห้หน้าศพ คุณลูกค้าต้องเข้าใจเรานิดนึงนะครับพี่ของมันออกได้แค่นี้จริงๆนะครับ ผมก็ทำมาได้แค่นี้จริงๆครับพี่ผมไม่คิดเลยครับว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้นะครับพี่ ถ้าวาจาใดหรือคำพูดใดที่ไม่สุภาพหรือการกระทำนะครับพี่เราต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
Okay.
สงสารเราด้วยเนอะรถหนูก็ยังผ่อนบ้านหนูก็ยังต้องส่ง เราอยากให้ลูกค้าได้ทานของอร่อยกันจริงๆนะครับพี่ถ้าไม่อร่อยนะครับให้ลูกค้าให้ลูกค้ากลับมาข่มขืนเราได้เลยนะครับกี่ครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะใจอยู่ปออะไรนะครับปห้าขึ้นยัง โอยแก บ้าปีหน้าเราปหก มันขึ้นตั้งแต่ปห้าปหก สงสารเราจริงๆนะครับพี่ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วครับแต่คราวนี้มันมีปัญหาเรื่องแม็กนิดหน่อยนะครับ
ที่นี่ เอาซ่อนไว้นี่เลยนะ
เพราะว่าของเราหายทุกวันเหมือนกันค่ะ กดไปด้วย โอ้สารแน่มากเลยคุณเราเนาะ เออก็คือเดี๋ยวผมจะใส่กล่อง พี่จะตัดเป็นไส้ไหม อ่าพี่ไปตัดก็ได้ครับ เอาวางเอาวางไว้ให้พี่เขาก่อน พี่นี่คุยกัน ให้พี่เขาเลย แล้วก็พี่พูดอ่าเดี๋ยวพี่จะสอนนะคะหนูต้องใส่ถุงมือก่อนค่ะ ถุงมือนะคะ ใส่สองข้างนะคะ ใส่ถุงมือนะคะสิ่งแรก
ขณะนี้เวลาสองทุ่มค่ะ
อ่าเชิญทางนู้นก่อนครับอ้าว
ลูกค้ายังไม่มีใครล่ายอมถอยเลยนะคะ
เจอแต่นักเลงมาวันเนี้ย
รอกันเยอะมากเลยค่ะ
นี่คนนักไงอ่ะ ดีมากครับ จะได้เป็นกล่องสุดท้ายนะครับ
หนึ่ง
สำหรับลูกค้าที่อยากได้ก่อนนะครับพี่ฟังคำถามให้ดีนะครับสีอะไรเจ็บปวดที่สุดครับ
สีกระแทกเขา
สีแหบสีกระแทกเห่าคือธรรมดามากค่ะ สีเหยนี่คือจิ๊บจิ๊บเลยค่ะ เสื้อดำว่าสีอะไรคะ สีที่เจ็บปวดที่สุดนะครับฟังนะครับพี่ สีตำเฮี้ยนค่ะ เสี้ยนตำเฮี้ยนไหมคะ กูเข้ามาเต็มองค์แล้วค่ะ อ๋อทางนู้นเลยครับ ท้องไหมครับถ้าท้องไม่ต้องหยิบบัตรคิวนะครับเราจะให้หลังสีชมพูหมดคือคนท้องเลยนะครับพี่
Okay.
ไม่ได้โกหกครับหลังเบอร์สีชมพูนี้หมดเราจะให้คนท้องไปก่อนนะครับจะได้ไปไปเนาะพี่รอแป๊บนะคะสีอะไรคะ อ๋อสีเขียวแป๊บเดียวค่ะเบอร์อะไรห้าสิบหกนะคะเฮ้ยบลอเลยอะกา กูเนี่ยก็เริ่มเก่งแล้วเนี่ยงานวงการบันเทิงก็คงไม่ยากไม่งั้นผู้กำกับไม่ให้ไปเล่นละครหรอกจ้ะเจ๊กจิ๋มที่ริมบึง
ค่ะ
เป็นนางเอกนะเว้ยแกคนอื่นเข้าไปลองเนี้ยอ๋อ เนี่ย ผู้กำกับไม่เอาเพราะหนูเข้าไปโอ้ยโอ้ย ผู้กำกับลาอีดอก
แล้วเรามีเหรอ
ฮะ
มีเหรอ
อะไรครับ
มีให้เจ็บเหรอคะ
ก็มีจิ๋มทรงกระบอกอะครับพี่ มีจิ๋มก็ดีกว่าพี่ไม่มีนมก็แล้วอวยทองไอ้สัตว์นั่นไง สากใจช้อยเหลือเกิน ปะ คุณแม่ใจเย็นนะครับ ผมบอกแล้วครับลูกค้าที่มาร้านเราต้องมีรอยยิ้มกลับบ้านนะครับถ้าไม่มีขนมครกคุณแม่นั่งบนถังแก๊สได้เลยครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้เออแต่ตายกันไป นี่แค่ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย ค่ะอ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 ันนี้ถามอย่างนี้เมื่อกี้ทำไมไม่กวางเราบอกว่าสิบสี่ปีสิบสี่ปี ถึงมาปะเล่า ขายมาก็ตอนนี้ก็เข้าปีที่สิบสี่แล้วค่ะ บ้านกับรถโดนยึดตั้งแต่ปีที่เจ็ดค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะพี่ ฟังไว้นะครับสำหรับใครที่ยังท้อแท้ในชีวิตนะครับพี่ฟังปรัชญานี้ไว้นะครับชีวิตคนเรานะครับก็เปรียบเหมือนด่างกระเจียวแหละครับพี่ถึงจะล้มสักกี่ครั้งก็ลุกขึ้นได้เสมอนะครับ กูชนะวันนี้ จริงไหมคุณแม่แล้วคุณแม่ไม่ต้องคิดว่าจะลุกแล้วล่ะค่ะคุณแม่ นอนจับมือกันก็พอแล้วปะ ผมล้อเล่นนะครับคุณแม่วาจาใดหรือคำพูดใดที่ไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพี่ มันคือการจะค่ะมีใครก่อนสี่สิบสีชมพูออกชมพูเข้มครับพี่ พี่ดูเข้มด้วยนะครับเข้มกับอ่อนนะครับ จะเลิกอมทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวอะรู้ไหม กูเนี่ยโดนคนแรกกูคิดว่าอย่างนั้นแหละ พี่เสื้อดำรอแป๊บนะคะมีลูกยังคะพี่เดี๋ยวก็เลิกค่ะพี่ทำใจได้เลย พอเจอผู้ชายเสื้อดำกูจะบอกเลยว่ากูจะใช้น้ำมันพาย ถ้าเจอเมียเขากูจะใช้น้ำมันร้อนๆในละซาด ล้อเล่นนะครับพี่ ทั้งวัน เหนื่อยเนาะ ใครไม่เหนื่อยกูเหนื่อย มีใครก่อนห้าสิบสีชมพูเข้มไหมครับ พี่รอแป๊บนะครับเสร็จแล้ว มะพร้าวไม่ได้แยกกล่องอย่างเดียวนะครับพี่อย่างอื่นแยกได้หมดนะครับข้าวโพดเผือกฟักทองมันม่วงนะครับ
โอ๊ยลงไปนั่งรอแล้ว
อ่ามาแล้วมิ้น
เป็นไงคะเด็กน้อยรอขนมครก
จะต่อยผมค่ะ ค่ะ
คนยังรอเยอะมากๆเลยค่ะ
แต่เราก็จะรอต่อไป
ค่ะ เราก็จะรอต่อไปใช่ไหมคะ
แต่ถอด แต่ตอนนี้หนูมาตาจะถอดผมแล้ว โอ้ย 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 โอ้ยพอแล้วค่ะ
อ่าโอ้ข้าวหนู ใครอ่ะกูจับอีก ใครอ่ะ
มันตา
วันนี้ปากอะไรซีดๆไปวะ ตัวนี้กดได้ไหมครับ อ่ะเจ๊เอามือครับ คุณใส่เสื้อในเปียกเสื้อขาวเบอร์อะไรคะ
ได้แล้วค่ะ ขนมครกเจ๊แขก ตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะ สามทุ่มครึ่งค่ะ ก็ได้ขนมมาแล้ว
เราซื้อเท่าไหร่คะสี่กล่อง
สมใจอยาก นะฮะ ค่ะ มาเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวชิม
หนูมันตากินไส้อะไรอ่ะ
ตาอะไรนะน้ำน้ำพร้าวไหมคะ
ร้อนอ่ะ
ร้อนค่ะ
หนูมันตาไม่กิน
เอา มีหน้าอะไรอ่ะ
คุณแม่คะ
แม่อยากกินหน้าเผือกอ่ะ
เอานี่ก็ได้
ร้อนค่ะคุณผู้ชม
แม่เอานั่น
ขอกินหน้า มันม่วงค่ะ
Okay.
อร่อยค่ะคุณผู้ชม หน้ามันม่วงค่ะ
หนูมาตาจะเปิดดูว่าตาแล้วหนึ่งสองสาม นี่ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
หนู
เป็นไงคะเจ๊ไหม
หนูมาตาหันมาแป๊บเดียวใกล้บทแล้วค่ะเจ๊
หน้าข้าวโพด
เจ๊กินไปกี่ชิ้นแล้วคะ ฮะ
มะพร้าวอ่อนค่ะ
เจ๊กินไปกี่ชิ้นแล้วค่ะ
อืมมะพร้าวอ่อนอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
Okay.
อืมใช่ค่ะ
มีหน้ามันม่วงกับมะพร้าวอ่อนกับหน้าอะไรคะข้าวโพด
รสชาติกำลังดีค่ะ ความเค็มของกะทินี่กำลังดีเลยค่ะ
Okay.
อร่อยค่ะ
การันตี
รอแล้วค่ะ
สมกับที่รอคอยค่ะ
ใช้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจมานะคะ ตอนนี้เจ๊แขกย้ายที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จัดปัก จี พี เอส ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็มาได้อยู่ใกล้ๆกับ Tops เดลี่ค่ะ ตลาด เอ่อ อะไรนะคะ
ตามกล่องนี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่ปักคลิปไว้ให้ค่ะ
นี่ค่ะ ตามกล่องมีอย่างนี้เขียนชื่อร้านไว้ค่ะ
วันนี้ วันนี้ดึกแล้ว ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันเหมือนกัน ฝากอะไรคะ ฝากอะไรคุณผู้ชมคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ Good night สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด แชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของหนูมันตา เป็นกำลังใจให้หนูมันตาด้วยนะคะ วันนี้หนูมันตาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย